และในวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Black Clover
เสียงเพลงมันจะระทึกเชี่ยอะไรขนาดนั้น ผมได้แต่นอนหลับฝันทุกคืนว่าสักวันหนึ่งผมจะได้เล่นเกม Black Clover ซึ่งตอนนี้มันก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วผู้ชม ผมนี่แฟน Black Clover ตัวจริงเลยผมบอกไว้ก่อน แต่ก่อนที่เราจะทำอะไรนะ ผมขออนุญาตรับของทั้งหมดก่อนก็แล้วกันนะครับ
ป๊า
ที่อะไรเนี่ยมึงไม่มีกดรับทั้งหมดหรือยังไงล่ะ เรามาทำภารกิจกันดีกว่านะผู้ชม ภารกิจก็คือไปที่ฐานหน่วยกระทิงดำของเรานะครับ แล้วก็กดรับรายได้นะ เฮ้ยไม่ได้ รับรายได้ไม่ได้ มันยัง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์อยู่เลย มันยังไม่เต็มเลยนะผู้ชม เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นวะผู้ชม มันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยนะเว้ย ทุกครั้งที่ผมเล่นนะ เออ เอ้ยหรือมันเป็นเพราะว่าตอนอัดคลิปวะ เออ ชิบหายแล้วคลิปการอัดคลิปของกูนี่มันจะเป็นอุปสรรคต่อการเล่นเกมทุกอย่างเลยหรือไงวะ เออ งั้นเลิกทำช่องดีกว่าไปผู้ชมไปละอ่าแล้วกูจะลบช่องกูออกยังไงวะไอ้เหี้ย นอกเรื่องเกินไปแล้วนะ ใช่แล้วผู้ชมผมว่าเรานอกเรื่องมาเยอะแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาผู้ชมไปดูทีมของผมดีกว่านะ อ่านี่ก็เป็นทีมที่ผมสุ่มได้นะ What the fuck แหลกชิบหายอัสตาแดงของเรานั่นเองนะผมซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันโคตรจะเก่งเลยนะเออ มันเป็นตัวตัว มันจะเป็นตัวที่แบบว่าทำ damage เดี่ยวได้ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะผู้ชม ตอนนี้ผมอัพเวลเจ็ดสิบละ rank ยู อาร์ นะ สภาพของคนที่ ไอ ดี ติดลบแบบ unlucky สุดๆเลยนะผู้ชม ก็คือสุ่มแล้วจะไม่ค่อยได้ตัวดีๆสักเท่าไหร่เนี่ยตัวฮิวผมยังเป็นมิโมซ่าแบบว่า เอส อาร์ เลยนะผู้ชม ก็คือแบบอัพ เอส เอส อาร์ แค่นั้นแหละ คือคือมันมีแค่นี้จริงเว้ยนะจะแล้วก็ชาลอตกับไอ้นี่เว้ยไอ้ไอ้เชียชื่ออะไรวะหน้าฝังเพชรเนี่ย ผมจะรอในวันที่เกม Black Clover อัพจนไปถึงจุดๆนั้นนะที่มันมีแอสตาแบบว่าร่างสุดโหดมาให้เปิดนะครับร่างนั้นแม่งโคตรแบบสุดยอดเลย ถ้าถ้ามันมาจริงๆนะ ถ้ามันถึงวันนั้นจริงๆนะกูจะทุ่มเงินทั้งหมดในการเติมแล้วเพื่อเพื่อสุ่มมันเลยเว้ยร่างนั้นแม่งเท่มากแล้วก็โหดมาก กูชอบ กูโคตรอวยร่างนั้นนะกูอวยจัดๆมามาได้เวลาแห่งการต่อสู้แล้ว แต่ว่าก่อนสู้ขอเตรียมพร้อมแป๊บหนึ่งนะผู้ชมผมจะทำการเปลี่ยนจาก เอส เอส อาร์ เป็น ยู อาร์ นั่นเองนะ นี่นะผู้ชม อ่า ไปเลย let's go เฮ้ย ข้าม
ใครมึงก่อนข้ามไว้สัตว์ข้ามทำไมข้ามเพื่ออะไร
มึงมานี่ มึงมานี่
มึงข้ามใช่ไหม
คนเขาจะดู cutscene มึงมาข้าม
จะอัดมึงให้ล่วงเดี๋ยวนี้เลยเฮียคนข้ามเนี่ย
นี่มาสนะผมโคตรเท่เลยโห มองมึงเปลี่ยนไปแล้วเพื่อนเอาละผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมเข้าสู่สนามรบกันนะ อ่า เปิดมาก็เอาเป็นชาร์ลอต ulti ไปเลยนะครับ จะได้แบบว่าลดพลังโจมตีฝั่งมันนะ แล้วก็ติดเลือดไหลด้วยนะ หรือปรับแอนิเมชันเวรกรรมเออช่างมันโอเค เราปรับทันอยู่นะผู้ชม อ่าอัสตาจะเป็นสีแดงใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะชนะทางพวกสีเขียวการ อืมนั่นแหละฮึบ ulti อู้แหลกโอ้โหความแหลกนี่มันอืมนี่ชีวิตกูนี่จะอัดคลิปเกมอะไรแล้วมันจะไม่แหลกบ้างไหมเนี่ยโอ้โหเอ้ยเอ้ยเออนี่โคตรเท่โอ้โหถ้าเกิดว่ามันไม่แหลกนี่จะจะเท่กว่านี้เยอะเลยนะโอเค skill สองมาปั๊บปราบนี้ติด critical นะผู้ชม skill สองถ้าติดคีนี่คือจะแรงกว่า ulti นะเชียร์หนุ่มเพชรฝังหน้าผากอืมเจอกูเนื้อนะผมท่าตามเนื้อเรื่องเป๊ะเลย ตรงตามต้นฉบับจัดจัด กระทุ้งเข้าไปเต็มๆกลางหัวกระบาลนะครับ เออหือเหมือนจะแรงแต่ก็ไม่ค่อยแรงมากเน้นแบบว่า debuff ก็พอนะผู้ชมนางเอกเฮ้ยมิโมซ่าทำการฮิวเออจริงๆแล้วเกมนี้มันก็เหมือนกับจุดเสือผู้ชมตีกันไปตีกันมาสลับกันไปอย่างเงี้ยแต่ว่าคือมันแบบ มันก็สนุกนะเว้ยกูพูดจริงเราจะมาดูท่าฮิวหมู่ของน้องกัน นี่แฟมแฟมโอ้โหย มันน่ารักว่ะเออมันน่ารักนะเว้ยผู้ชมมิโมซ่าเนี่ยเออ เออนั่นแหละสดชื่นกันเลยทีเดียวนะครับอืมตบไป ที่เหลือก็ชิวๆแล้วผู้ชมมันมีแค่สอง wave นะอ่ะตบไปอุ้ยไม่ตาย อ่ะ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 ฟาดไปอ่ะ แบ่งเลือดแบ่งเลือด โอ้โหมันปล่อยเห็ดสปอร์อะไรใส่น้องมิโมซ่ากูเนี่ยเออตายไปหนึ่งโอเคแล้วก็ทำการยิงครับผมเพื่อที่จะฮิว ฟาบฟาบ เอาอืมตบเข้าไปโอเค เหลือ wave สุดท้ายแล้วนะผู้ชมอ่ะ ulti มาแล้วทำการกด ulti ใส่ ฮอเนี่ยเรารอบนี้เราได้เห็นแล้วผู้ชม ฮึบ อือหือเวทพฤกษา เออโดนนะผมลดพลังโจมตีแล้วก็ติดเลือดไหลตัวหนึ่ง โอ้โหแม่งปล่อยโอเคมา ulti อัตตามาแล้ว ตีใส่ตัวตรงกลางเลยครับ ฮึบ ฟาดเข้าไปนี่วิ่งไปตีขึ้นข้างบนแล้วก็กระโดด เออแล้วก็เฉือนมันซะ เรียบร้อยโอ้โหไม่เรียบร้อยว่ะลดไปครึ่งหลอดแต่ก็ดีนะ ฮึบโอเคตามเก็บงาน จากนั้นก็เหลือสองตัวใช่ไหมมันสีฟ้าหมดเลยโอเคโยยูมันครับ โอ้โหทีนี้มันก็จะตีแต่มาร์ทละ เอามิโมซ่าฮิว ปึ๊บฮิวหมื่นหนึ่งถือว่าโอเคนะผู้ชมเพราะว่าผมมีแค่นี้จริงๆ อ่ะ รู้สึกว่ามันจะมีชามี่นะรู้สึกว่าคนจะอวยชามี่เยอะเพราะฉะนั้นผมจะหาเวลามาปั้นชามี่ก็แล้วกันนะในระหว่างที่ผมยังไม่ได้มิโมซ่า เอส เอส อาร์ นะ โอเคไปมัสฮึบปล่อยอืมผลึกคริสตัลเออติดตันมันอะติดตันปะไม่น่าติดนะเออมันไม่ติดตันหรอกมันตีมิโมซ่าได้ขนาดนั้นในชิบหาย เอาละยิงได้เลือดมาห้าพัน แล้วก็ฟาดต่อโอ้โหไม่ตาย อัสตาตบแล้วก็เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว โอ้โห การต่อสู้นี่มันดูเดือดจังเลยวะอือหือดูเดือดยิ่งกว่าสู้กับอัศวินเวทมนต์เนตรมารพาทิตย์เที่ยงคืนเยอะแยะเลยนะฮะ จังหวะนี้ ตบเข้าไปเอาแซ่เฮียนแล้วก็แอตตารอบนี้ เออเรียบร้อย กว่าจะชนะไอ้เหี้ยไหนๆก็ไหนๆนะผมว่าไหนๆก็ ไหนๆเหี้ยเลยเรามาอัพปั้นมิโมซ่าให้กลายเป็น ยู อาร์ กันดีกว่านะผู้ชมจะได้แบบว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการฮิวมา รอบนี้กดข้ามอีกสักทีดีไหมนะ นี่นะเหมือนกับว่ากำลังแบบกระเทาะเปลือกตัวเองอะเออแบบเปลือกความแข็งแกร่งอะกระเทาะเพื่อแบบปลดล็อก limit อ่า สีแดงนี่ อลังการจัดๆอย่างสวยนี่เป็นไง มาแล้วครับมิโมซ่า rank ยู อาร์ ก็อย่างที่บอกนะว่ามันเป็นมิโมซา เอส อาร์ มาก่อน แต่ว่าผมอัพแบบว่าเลื่อนระดับมาเรื่อยๆไง เอส เอส อาร์ แล้วก็เพิ่งมาอัพ ยู อาร์ ตอนนี้เนี่ยแหละ ถ้าได้เป็นตัว เอส เอส อาร์ มาเลยมันจะอัพขั้นสบายกว่านะผู้ชมมันไม่ต้องแบบอัพตั้งแต่ต้นไง ก่อนจบคลิปนี้เราจะต้องทำอาหารกับพี่ชามี่ของเราก่อนนะครับโอเคครับ อย่างนี้การเวอร์ชันการทำอาหารนะ โอ้โห เออ นั่นแหละ เรียบร้อยปรุงอาหารสำเร็จโอ้โหถ้าได้ถ้าเกิดว่าให้เห็นอาหารด้วยนี่จะสุดยอดมากเลย